สวัสดีครับ วันนี้มาส่งรถกันนะครับผมกับ Volvo คันนี้นะครับ คันนี้ลูกค้าเข้ามานะครับเลือกเคลือบเซรามิกกราฟีน high gloss นะครับพร้อมปรับผิวส้มเต็มระบบเลยนะครับผมแล้วก็ทำการ cleaning กระจกบานหน้านะครับช่วงล่างห้องเครื่องภายในพลาสติกต่างๆ มีการเคลือบให้นะครับผมคันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นสีเทาแบบนี้นะครับปรับผิวส้มนะสวยมากเงามากและ gloss มากเลยนะครับผมบริเวณหลังคาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบานหน้าบานข้างเนี่ยจะมีการเคลือบไล่น้ำให้นะครับผมทำให้การขับรถในช่วงนี้ยิ่งฝนตกนะครับน้ำเป็นเม็ด flow มากๆเลยนะครับผมยังมีดูแลหลังการขายอีก สาม ปีนะครับการดูแลหลังการขายของเราเนี่ยจะดูแลหลังการขายแบบ reclose นะครับ reclose ก็คือทุก หก เดือนนะครับเรียกกลับเข้ามาทำการขัดลบรอยทั้งคันใหม่นะครับฟื้นฟูต่างๆพลาสติกต่างๆ ช่วงล่างห้องเครื่องภายในเราทำการ cleaning ให้ใหม่หมดเลยนะครับมีอย่างเดียวที่ไม่ทำซ้ำก็คือการปรับผิวส้มนะครับแต่ว่าลงริ้วรอยต่างๆบนรถเนี่ยทำการขัดให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับภายในประกันทั้งหมดจะมี สาม ปีนะครับเราจะดูแลทั้งหมด หก ครั้งนะครับรวมกับทำครั้งแรกจะเป็น เจ็ด ครั้งนะครับผมจ่ายครั้งเดียวนะครับดูแลยาวๆ สาม ปีเลยนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจอยากเคลือบเซรามิกนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับเป็นตัวกราฟีนหรือเป็นตัวท็อป Super Racing ตอนนี้ก็มีโปรมากมายนะครับเคลือบเซรามิกตัวท็อปสุดของเราตอนนี้นะครับแถมฟิล์มกันรอยครึ่งหน้าด้วยนะครับหรือจะเป็นโปรยอดฮิตก็ได้ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเคลือบเซรามิกทั้งคันได้ฟิล์มใสกันรอยจุดปะทะด้านหน้านะครับก็มีมากมายนะครับสำหรับใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับร้าน Zhane Car Spa ยินดีให้บริการนะครับ